โอเค สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ MaruCHOT Channel อีกเหมือนเดิม วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง น่ารู้เกี่ยวกับเรือสำราญ มีประมาณ 10 หัวข้อหลักๆ ที่จะมาคุยให้ฟังวันนี้ มาดูกันเลยครับผม เรื่องที่หนึ่งเลยที่อยากจะมาคุยกันก็ เรื่องความปลอดภัยบนเรือสำราญ หลายๆ คนก็น่าจะเขาเรียกว่าอยากจะรู้เหมือนกันว่าเรือสำราญมันปลอดภัยแค่ไหน จริงๆแล้วเรือสำราญเนี่ยน่าจะเป็นการเดินทาง อย่างเดียวเลยนะเวลานี้ ที่มีความปลอดภัยสูงที่สุดเลยก็ว่าได้ หมายถึงยังไง เช่น เราลองมาดูกันนะ ข่าวคราวเรือสำราญเนี่ยที่ประสบอุบัติเหตุครั้งใหญ่เลยก็ ที่ทั่วโลกรู้จักกันก็น่าจะเป็นไททานิกซึ่งมันก็เกิดขึ้นมาเป็น100 ปีแล้ว แต่ข่าวเรื่องเครื่องบินตก รถไฟตกรางรถไฟชนกัน หรือแม้กระทั่งอุบัติเหตุทางถนนเนี่ยมันยังมีอย่างต่อเนื่องเลย แต่อุบัติเหตุทางทะเลหรือว่าทางเรือสำราญเนี่ยค่อนข้างจะน้อยที่สุดเลย เพราะฉะนั้นกล้า confirm ว่าการเดินทางโดยเรือสำราญยังเป็นอะไรที่ ปลอดภัยที่สุด ความสะดวกสบายบนเรือสำราญนอกจากจะมีความปลอดภัยแล้ว การเดินทางโดยเรือสำราญเนี่ยก็มีความสุขสบายมากที่สุดอีกอย่างหนึ่งเช่นกัน ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราจะรู้จักเรือสำราญก็คือเขาบอกว่ามันเป็น floating hotel หรือว่าโรงแรมลอยน้ำ แต่ณเวลานี้ เรือสำราญเนี่ย เขาเรียกว่าขยายขนาดเติบโตใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทุกๆปี ซึ่งตอนนี้มันกลายเป็นเขาเรียกว่า floating city ละเป็นเมืองเมืองหนึ่งที่มันลอยน้ำได้ เพราะฉะนั้นสิ่งอำนวยความสะดวกความสะดวกสบายต่างๆเนี่ยอยู่บนเรือเนี่ย เหมือนกับคุณใช้ชีวิตอยู่ในเมืองเมืองหนึ่งก็แล้วกัน อันนี้ถือได้ว่าเป็นการเดินทางที่ได้รับทั้งความสะดวกสบายและก็ความปลอดภัยในเวลาเดียวกัน หลายๆคนก็สงสัยว่าแล้วเรือสำราญเนี่ยมันวิ่งได้เร็วแค่ไหน จริงๆแล้วเรือสำราญนะไม่ได้ถูกออกแบบมาให้วิ่งได้เร็วเหมือนสปีดโบ๊ทนะ เขาจะวิ่งไม่เร็วจริงๆแล้วอะประมาณสัก 20-23 นอตได้ ซึ่งถ้าคูณเป็น nautical mile แล้วมันก็ตกแค่ประมาณ 30 ปลายๆถึง 40 กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเองนะ แต่ทำไมเรือสำราญวิ่งรอบโลกได้วิ่งข้ามทวีปได้ ต้องมาทำความเข้าใจกันก่อน กลางท้องทะเล เรือมันวิ่งคืนหนึ่งอะ มันไม่มีหยุดเลยนะมันไม่ได้จอดคอยไฟแดง ไม่มีการชะลอเลยคืนนึงเนี่ยเขาสามารถ 24 ชั่วโมงเนี่ย ทำความเร็วได้ก็ประมาณ 1,000 กิโล ซึ่งตรงนี้แหละมันเลยข้อได้เปรียบ เรือสำราญวิ่งประมาณ 20 นอตถึง 20 กว่าๆแค่นั้นเองนะไม่ได้วิ่งเร็วแต่ว่ามันวิ่งไปอย่างต่อเนื่อง แต่ถ้าเกิดว่าอยู่เลียบชายฝั่งที่ไม่ไกลจนเกินไปยังไม่เป็น Open Sea เนี่ย speed ของเรือสำราญที่ 12-16 นอตแค่นั้นเอง เรื่องการจัดการขยะบนเรือ จะเห็นได้ว่าเรือสำราญบางลำ ขนาดตั้งแต่ 2,000 กว่า 3,000 กว่า 4,000 หรือกระทั่งลำที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้ก็ 5,000 กว่า 6,000 แล้ว ที่ไหนก็ช่างที่มีมนุษย์อยู่เยอะๆ <laughs> ขยะเกิดขึ้นตามมาแน่นอน ทีเนี้ยบนเรือสำราญเขามีการจัดการขยะ ถ้าให้พูดนะ สามารถพูดได้เลยว่ามีการจัดการขยะที่ดีกว่าองค์กรหลายๆองค์กรบนฝั่งซะด้วยซ้ำไป คือบนเรือเนี่ยเขาจะมีห้องจัดการขยะของเขาโดยตรงเลย เรียกว่า incinerator หรือห้องเผาไหม้ หรือบางที่อาจจะเรียกให้มันดูหรูขึ้นมาอีกนิดนึงเขาเรียกว่า recycling center ก็คือว่าขยะทั้งหมดที่เกิดขึ้นบนเรือเนี่ยจะถูกเอามาจัดการที่ห้องนี้ทั้งเผาทำลายบนเรือเลยในส่วนหนึ่งที่สามารถ เผาได้ หรืออีกส่วนหนึ่งก็คือจะมาทำการบีบอัดทำการบดหรือว่าทำยังไงก็ได้ให้มันลดปริมาณลง เพื่อที่จะคอยถึงฝั่งแล้วก็ส่งไปจัดการต่อบนฝั่ง ซึ่งระบบการจัดการขยะตรงนี้ เริ่มต้นตั้งแต่พนักงาน ก่อนที่จะส่งขยะลงมาที่ห้องขยะนี้จะถูกแยกประเภทของแต่ละชนิดขยะ ซึ่ง ขยะบนเรือเนี่ยถ้าแยกตามประเภทจริงๆเนี่ยน่าจะเกิน 10 กว่ารายการนะเอาง่ายๆที่ใช้ในบาร์ในรีสอร์ทเนี่ยก็ 5 อย่างหลักๆ แล้ว ติดตามกันดูแล้วกันว่ามีอะไรบ้าง น้ำที่ใช้กันอยู่บนเรือสำราญเนี่ยเคยสงสัยไหมว่าเรือจะบรรทุกน้ำไปได้ยังไงขนาดนั้น จริงๆแล้วน้ำที่ใช้งานบนเรือเนี่ยแยกเป็น 2 ส่วนนะ ส่วนที่ 1 เลยคือ fresh water หรือว่า drinking water เลย อันเนี้ยจะเป็นการที่เรียกว่าซื้อหรือว่า เก็บมาตั้งแต่อยู่ชายฝั่งแล้ว คือทุกครั้งที่เรือจอด port เนี่ยก็จะมีหัวน้ำน้ำจืดเนี่ย ใส่ในแทงไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับการบริโภคนะ แต่อีกส่วนหนึ่งอ่ะน้ำที่จะต้องเอามาใช้ใน พวกซักล้างต่างๆทำความสะอาดในห้องน้ำหรือการจัดการอะไรก็แล้วแต่ อันเนี้ยจะเป็นน้ำที่มาจากทะเลโดยตรงเลยนะ แล้วจะมา convert ให้มันเป็นน้ำจืด แต่ทีเนี้ยพอดูดน้ำขึ้นมาใช้งานแล้ว ปัญหาไม่ได้จบแค่นั้นนะ มีน้ำใช้ ปัญหาคือน้ำเสียที่จะส่งกลับคืนสู่ท้องทะเลเนี่ย เรือจะต้องทำการบำบัดจนมันมีค่าที่บริสุทธิ์สะอาด แทบจะเหมือนตอนที่ดูดขึ้นมาเลย ถึงจะสามารถ ปล่อยลงทะเลได้ ซึ่งในแต่ละประเทศก็จะมีข้อกำหนด ว่าเรือจะต้องอยู่ห่างจากชายฝั่งกี่ไมล์กี่ไมล์ เช่นส่วนใหญ่อยู่ที่ประมาณ 5-12 ไมล์ทะเล อันนี้ก็เป็นข้อกำหนดของแต่ละประเทศนะ คนที่มีหน้าที่ในการรักษาความปลอดภัยบนเรือก็จะมีตั้งแต่ Security HR และก็ Senior Management 3 กลุ่มคนนี้จะเป็นคนดูแลรักษากฎ ซึ่งทุกๆคนก็จะต้องมีบทบาทของตัวเอง แล้วก็เขาเรียกว่าทำตัวนี้ให้เป็น standard มาตรฐานทั้งกับพนักงานเอง กับหัวหน้างาน และก็กับลูกค้าด้วยเช่นกัน เรื่องการรักษาพยาบาลบนเรือ อันนี้น่าจะเคยพูดไปหลายๆครั้งแล้วแต่ขอมารวบรวมไว้ในตรงหัวข้อนี้อีกทีหนึ่ง ซึ่งสำหรับพนักงานหรือลูกค้าก็ช่าง ถ้าเกิดว่าเขาเรียกว่าเจ็บไข้ได้ป่วยบนเรือเนี่ย เราก็มีห้องคลินิกเป็นเรียกได้ว่าเป็น สถานพยาบาลที่ค่อนข้างจะใหญ่โตพอสมควรเลยแหละ ในการเรียกว่าดูแลเบื้องต้น แต่ถ้าเกิดว่ามันบังเอิญว่าเราเรียกว่าอาการหนักมากกว่าที่ทีมแพทย์บนเรือจะดูแลได้เนี่ยเขาก็จะทำการติดต่อส่งเรากลับไป ทำการรักษาพยาบาลบนฝั่งของพื้นที่นั้นๆ ถ้ามันเร่งด่วนนะ แต่ถ้าไม่เร่งด่วนแล้วก็ทางหมอเนี่ยไม่สามารถรักษาพยาบาลได้ เขาก็จะทำการส่งเรากลับพื้นที่ ไม่ว่าเราจะมาจากที่ไหนก็ช่าง เมืองไหนก็ช่าง เพื่อให้ทีมแพทย์ที่บ้านเราเป็นคนดูแล ซึ่งตรงนี้ก็จะมีการเรียกว่าประสานงานกับทาง shoreside พนักงานจะได้รับการดูแลตั้งแต่ต้นจนจบ แม้กระทั่งช่วงพักร้อน แม้กระทั่งช่วงที่กลับมาพักรักษาตัวอยู่ที่บ้าน ก็ยังจะมีรายได้คุ้มครองอยู่ประมาณ 4 เดือนนะ ส่วนว่าจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้ อันนี้ก็แล้วแต่ policy ของแต่ละบริษัท แล้วก็ insurance ของแต่ละบริษัทด้วยเช่นกัน แต่พนักงานทุกคนจะได้สิทธิ์คุ้มครองตรงนี้แน่นอน หลายๆ คนก็สงสัยว่าเรือวิ่งไปทีหนึ่ง7 วัน 10 วัน 14 วันเนี่ย แล้วสต็อกอาหารกันยังไง สต็อกเครื่องดื่ม สต็อกสินค้ากันยังไง ซึ่งเรือส่วนใหญ่เลยนะ เขาจะสต็อกสินค้าอยู่ประมาณ ไม่เกิน 7 วันหรือ 10 วันต่อครั้งหนึ่ง ซึ่งการสต็อกสินค้าครั้งหนึ่งเนี่ยจะต้องอยู่ได้ประมาณ 7-14 วัน ก็แล้วแต่ว่าเรือลำนั้นวิ่งอยู่ itinerary ที่ไหน ซึ่งถ้าเกิดว่ามาทางยุโรปเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาในการสั่งสินค้าค่อนข้างจะนานพอสมควร เพราะเรือสำราญส่วนใหญ่เนี่ย warehouse เขาจะอยู่ที่ US เพราะฉะนั้นการวางแผนในการส่งสินค้าเนี่ยจะต้องออกมาจาก US ถ้าใครทำงานอยู่ที่ US ถ้าอยู่ฝ่ายบริหารจัดการนะ การเตรียมสั่งของนี่ทำได้แค่ประมาณ 2-3 อาทิตย์ คุณได้สินค้าแล้ว แต่ถ้ามาอยู่ฝั่งเอเชีย อยู่ฝั่งยุโรปเนี่ย จะต้อง plan สั่งของล่วงหน้า 1 เดือนถึง 2 เดือน เพื่อที่จะได้สินค้าทันวันนั้น เช่น ถ้าเกิดว่าปีใหม่เนี่ยเรากำลังจะจัดงานอีเวนต์เนี่ยเราต้องสั่งของตั้งแต่ตุลาแล้วนะ ไม่ใช่มาสั่งของตอนเดือนธันวาเนี่ยแล้วจะได้ของเลยไม่ได้นะ คือเนี่ยก็คือการจัดการ มันเป็นโลจิสติกที่ใหญ่ พอสมควรเลยแหละ การสั่งของบนเรืออย่างตอนที่นายชาติทำงานบนเรือเนี่ยก็คือบางส่วนของ beverage เนี่ยเราจะต้องเป็นคนออเดอร์เอง ซึ่งการจัดการของพวกนี้ มันจะต้องล่วงหน้าแล้วก็ advance พอสมควร แต่ที่แน่ๆคือว่าการ loading หรือการเขาเรียกว่าสต็อกของหนึ่งครั้งเนี่ยเรือสามารถสต็อกสินค้าได้ประมาณ 2 อาทิตย์ เพียงพอแน่นอนสำหรับการบริโภคของคนก็แล้วแต่ว่ากี่พันคน บนเรือลำนั้น แต่สามารถ เขาเรียกว่ารองรับได้พอสมควรเลย ทีนี้มันก็มีเรื่องสำคัญเลยล่ะเรือสำราญวิ่งอยู่กลางทะน้ำพลังงานไฟฟ้าที่เอามาใช้กันเนี่ย แน่นอนแหละมันใช้พลังงานไฟฟ้ามหาศาลเลยซึ่งเรือสำราญลำใหญ่ๆเนี่ยหรือทั่วไปเนี่ยเขาก็จะมีเครื่องกำเนิดไฟของเขาก็คือเจ้า power generator เนี่ย ไว้ใช้งานเอง ซึ่งถ้าเรือลำใหญ่ๆนี้ก็มีประมาณ2ตัวใหญ่แล้วก็2ตัวเล็กเป็นตัว backup อีก พลังงานไฟฟ้าก็โอ้โหเขาเรียกว่า เมืองเล็กๆเมืองนึงเนี่ยสามารถใช้งานได้เลยแน่นอนส่วนใหญ่อยู่ที่ประมาณ 8-10 เมกะวัตต์ซึ่ง เครื่องกำเนิดไฟฟ้าตัวนี้ก็ใช้ น้ำมันในการผลิตจำนวนมหาศาลเช่นเดียวกัน เรือสำราญก็ใช้น้ำมันในการขับเคลื่อน อนาคตอาจจะมีโซล่าหรืออาจจะมีก๊าซธรรมชาติอะไรอันนั้นยังไม่รู้แต่มีวางแผนแล้วแต่ตอนนี้ ยังใช้น้ำมันอยู่ อันนี้หลายๆคนคง สงสัยหรืออาจจะรู้อยู่แล้วล่ะว่าคนที่ขับเรือสำราญนี่คือใครหรือคนที่ขับเรือนี่คือใครคำตอบอ่ะทุกคนก็จะคิดไปว่าคือกัปตัน กัปตันน่าจะเป็นคนที่ขับเรือ ซึ่งเมื่อก่อนเราจะรู้เลยแหละว่ากัปตันนี่คือคนขับเรือแต่บนเรือสำราญเนี่ย หน้าที่หลักๆของกัปตันแล้วไม่ใช่การขับหรือบังคับเรือ หน้าที่ของกัปตันคือเป็นเขาเรียกว่า first command เลยเป็นคนที่มีอำนาจสูงสุดในการตัดสินใจ ในทุกกรณีไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบนเรือทั้งเรื่องความปลอดภัยทั้งเรื่องเขาเรียกว่าอำนาจในการตัดสินใจกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน เช่นถ้าพายุเข้าเรือจะเข้า port นี้ได้ไม่ได้กัปตันจะต้องเป็นคนตัดสินใจ หรือว่ากรณีที่มีลูกค้าที่เขาเรียกว่า ไม่ปฏิบัติตามกฎของเรือ ลูกค้าคนนี้ <coughs> อาจจะต้องถูกส่งกลับบ้านคนที่ตัดสินใจก็คือกัปตันเพราะฉะนั้น กัปตันณเวลานี้เป็นเขาเรียกว่า คนคอยควบคุมดูแลทั้งหมดบนเรือมากกว่าที่จะมายืนขับเรือ แล้วใครขับเรือ <laughs> คนที่ขับเรือตอนนี้ก็คือ กะลาสีที่เป็นชาวฟิลิปปินส์บ้างเป็นชาวอินโดนีเซียบ้าง ที่มายืนควบคุมพวงมาลัยอันเล็กๆเนี่ย หอบังคับการหรือ The Bridge ที่โอ้โหก็เรียกว่าเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยตอนนี้มันย่อส่วนแล้วเป็นจอยสติ๊กอันเล็กๆเป็นพวงมาลัยอันเล็กๆเหมือนกับนั่งเล่นเกมอยู่ <laughs> ในการบังคับเรือขนาดแสนกว่าตันนะนี่ก็คือ <laughs> ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วตอนนี้ใช้คอมพิวเตอร์เข้ามาทำงาน เกินครึ่งได้แต่ก็ยังต้องมี officer ต้องมีพนักงานต้องมีคนคอยควบคุมดูแลอยู่ตรงหอบังคับการหรือ The Bridge เนี้ยตลอด 24 ชั่วโมง ซึ่งห้องปฏิบัติการตรงนี้ กัปตันจะเข้ามาก็ตอนที่เรือกำลังจะเข้า port เรือกำลังจะออก port หรือตอนกรณีที่ว่ามี traffic เยอะๆ กัปตันก็จะต้องคอย command ตรงนี้แต่ถ้าเวลาปกติแล้ว เป็นหน้าที่ของกะลาสีแล้วก็autopilot จัดการในการขับเรือ โอเคครับผม อันนี้ก็คือ 10 เรื่องราวน่ารู้ เกี่ยวกับเรือสำราญในอีกมุมมองหนึ่ง ซึ่งเชื่อว่า หลายๆเรื่องบางคนก็อาจจะรู้แล้ว แต่เชื่อว่าหลายๆเรื่อง <laughs> น่าจะเป็นเรื่องใหม่สำหรับหลายๆคนเหมือนกัน จริงๆแล้วเรายังมีความรู้เกี่ยวกับเรือสำราญ ไม่ว่าจะทั้งตัวเรือเอง การทำงาน การใช้ชีวิต และก็ตำแหน่งงานต่างๆ ซึ่งจะคอยเรียกว่าทยอยมาเล่าสู่กันฟัง ยังไงก็ติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆแล้วกัน โอเคครับ แล้วมาเจอกันใหม่ สวัสดีครับ